ได้พวกยาแก้ปวดนะคะจะแบ่งเอาไปใช้ไหมน่ะ
เธอเก็บไว้ใช้เองด้วย
อยู่แถวตรงไอ้เนี่ย
ก็ได้ ฉันมีเยอะแล้วยาแก้
อ๋อเดี๋ยว
เนี่ย
ปวด
อ๋อจะไม่เก็บไว้เผื่อไว้เหรอคะ
ไม่เป็นไร ของที่เธอต้องการใช้เนี่ยมันก็คือของเบสิก นี่ฉันจะบอกให้นะว่าอะไรคือค่าเงินวันนี้
อ่ะแจ็คแจ็ค เอากัญชาไป
อ่ะเยี่ยมเลยเอามามา
เคยเห็นนี่ไหมซากรถอะ
อ่าฮะ
อือหือ
เก็บ ค้นหาซากรถ แล้วเธอจะได้สิ่งที่น่าจะเรียกว่า สำคัญที่สุดแหละ ถ้าเธอมีมันมากพอเธอสามารถเอาไปแลกกับใครก็ได้
เอ้ยอีธานแกอยู่ไหนนะอยู่ในค่ายเหรอ
เธอสามารถแลกสิ่งที่เธอต้องการได้หมดทุกอย่าง
น็อตตัวเมียเหรอ
ผู้
ไม่ใช่โถเอ้ยใช่หมายถึงเศษเหล็ก
อะไรนะหรือว่าใครเหรอ
อ๋อเศษเหล็ก
เดา
เฮ้รถหมอเนี่ยมันดีจริงเลยเว้ย
คุณหมอเขาใจดีอ่ะ
ฉันนั่งรถ
หมอเขาก็ไม่ค่อยใช้
ตูดแข็งมาตั้งนานโถเอ้ย
เออแต่ฉันดีใจนะที่ฉันที่ฉันได้นั่งข้างในน่ะถ้าแบบเมื่อวานฉันไม่ไปด้วยหรอก
เราจะไปไหนต่อ <laughs> ไอ้ตกรถนี้
หวังว่าจะไม่เจอพวกไก่พันธุ์นะ
เออแกมากับฉันรับรอง
เจอแน่
เจอแน่
แต่ฉันคิดว่าพฤติกรรมที่เจ้าพวกติดเชื้อพวกนี้แตกต่างจากพฤติกรรมพวกติดเชื้อจากข้างนอกมากๆเลยน่ะ
ไม่รู้เลยเป็นช่วงที่จำศีล
ดูเหมือนมันไม่ค่อยจะสนใจ คนเท่าไหร่เลยนะคะ
ๆฉันจะบอกให้ว่า พวกผู้ติดเชื้อมันจะมีสองประเภท พวกที่ได้กลิ่นเราแล้วก็หิวโหยกับพวกที่
ๆเออเออตามมาข้างหลังตาม
ติดเชื้อจนเอ๋อไปแล้วอะ
ด้านหลังด้านหลัง
มาข้างหลังตามมาข้างหลัง
ตามใครเด็กชนเลยเออ
โอ้โห
น่าจะชัดหรือเปล่า
ตามใครเด็ก
พวก ผู้ติดเชื้อจะมีอยู่สองประเภท พวกที่มันได้กลิ่นเราแล้วก็หิวโหยแต่เมื่อกี้นี่เห็นไหม มันจะวิ่งไล่เราจนวินาทีสุดท้ายเลย
โอ้แล้วมันจับตามองแค่เฉพาะคนคนเดียวเหรอคะ
ใช่ถ้ามันได้กลิ่นใครเป็นกลิ่นแรกมันก็จะวิ่งตามคนนั้น จนกว่ามันจะ กินได้นะเออกับอีกประเภทหนึ่งก็คือพวกที่มันเออ เออจน ไม่มีสติสัมปชัญญะ ประมาณนั้นแหละพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อุ้ย ระวัง
ไวเดนไวเดนระวัง
คุณสมิ
อัน
ถา
นอฟคุณ
มาริโอ
มหาลูกอม
ลองกระกระโดดทีนึงได้ไหมคะ
อะไรนะ
เหมือนมีอะไรติดรองเท้าคุณอยู่น่ะ
เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าอะไร
ไม่ใส่
เออคุณซามินอฟค่ะ
ไม่ถอดรองเท้า ถอดรองเท้ารอบหนึ่ง
โควาสกี้
คอวาสกี้ อือ
ฉันจะแนะนำอาหารการกินอย่างหนึ่งนะ คิดว่าเธอชอบอะไรมากกว่าแต่ถ้าจะกินเอาตัวรอดอ่ะพยายามกินแต่อาหารกระป๋องแค่นั้นก็พอ อาหารกระป๋อง มันให้พลังงานสูงแล้วก็อิ่มนาน
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วพวกช็อกโกแลตกับ เอ่อหมักฝรั่งอะไรพวกนี้ล่ะคะ
พวกนี้มันก็เป็นแค่ขนมขบเคี้ยวถ้าเธออยากจะลิ้มรส
ไว้คลายเครียด
เออประมาณนั้นแหละ
แล้วผงซักฟอกล่ะคะ
อร่อย ช่างมันเถอะ
ก็ก็ไม่ค่อยได้ใช้
ทิ้งไว้นั่นแหละผงซักฟอกอ่ะ
อู่เลยนะ
เธอได้สิ่งที่เธอต้องการไหม
อืมยังมีอีกร้านหนึ่งไหมคะหรือว่ามันมีแค่นี้น่ะ
มีอีกมีอีก
โอเคค่ะ เพราะว่าถ้า
อ่ะ น่าจะขับไหมสายรัด
ได้ขับก็ได้ ได้ขับไปก็ได้
เราจะไปไหนไปไหนกันต่อ
ไปใกล้ๆก็ได้
ใกล้ๆไหน เอ้ยไปไหนนะ
แวะร้านขายรถก่อน แต่เราก็อยู่ตรงนี้แล้วโอ้
ขับรถใช่ไหม
โอ้ระวังระวังระวัง
นั่นใครน่ะ โอ้โหซิ่งจักรยานด้วย
นั่นใครวะน่ะ ทหารนี่หว่า
ใช่ว่านายคิดว่าร้านรถโดนไปแล้วหรือยัง
อืมฉันว่าถ้าไฟฉายตรงนี้ยังโดนฉันว่าก็อาจจะโดนแล้วอะ
ไม่ฟันธงเท่าไหร่แต่ก็ลองไปดูพิเศษ
อืมไปดูก่อนค่อยว่ากัน
ไปจอดข้างหลังแล้วก็ได้
จอดที่คนพิการแม่ง
นายพิการน่ะ ว่าแต่คุณซีเขายังต้องการ
ฟ้าออนไลน์
แบตเตอรี่อยู่ไหม
น่าจะใช้เยอะเลยแหละ
หัวฟ้าเหรอ
แต่ถ้าฉันว่าถ้าหลังจากถ้าโรงไฟฟ้าอะไรมันจัดการเรียบร้อยอาจจะไม่ได้ใช้แล้วฉันว่า
อืม
เอ้ยไว้ได้นะช่วยเปิดประตู ครับผม
ฉันจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งนะมันน่าจะ มี ฉันคิดว่า
เนี่ยเราก็ตรงยาวไปเลยก็ได้นะร้านที่อยู่
โถเอ้ยเขาเห็นว่ากล่องส่วนตัวตอนแรกก็นึกว่ามีอะไรข้างในอ่ะมีแต่ขยะน่ะ
นั่นใครวะน่ะ
ส่วนใหญ่ก็มีแต่ขยะทั้งนั้นแหละ มีแต่พวกมือดีทั้งนั้นนะพวกเนี้ย
เออฉันสเก็ตภาพไว้แล้วนะไว้เดี๋ยวฉันจะ แจกจ่ายให้คนทีมแล้วกัน
ได้เลย
ไปตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปร้านปืนดูนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นฉันจะรีบแจ้ง
เฮ้ยน้ำมัน
ฉันจะไปร้านปืนดู
เดี๋ยวฉันเก็บน้ำมันรอ
ฉันไม่มีสีอ่ะแต่ฉันจะเขียนไว้ว่า
อ่ะ
น่าจะจำไม่ได้หรอก คนมันเยอะใช่ไหม
อืม ผ่านมาสามปียังมีหนังสือสภาพดีๆอยู่
เขาอ่านอะไรของเขา
หนังสือบ้าน
อืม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 
โอ้โห หนังสือวิทยาศาสตร์ เยี่ยม ฉันเก็บไว้ดีกว่า
นายไปเอามาจากไหนเนี่ย
ตรงชั้นน่ะ มีตรงชั้น
เฮ้ย โถ่เอ้ย
ลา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  เย้
อ้าวไม่เด่นไปไหนเนี่ย
รอแป๊บนึงไปแถวเนี้ย
โอเค
เข้าไปค้นของแถวนี้เป็นไงได้สิ่งที่เธอต้องการไหม
คุณอาจจะไม่เชื่อค่ะแต่ดิฉันว่าวันนี้อาจจะเป็นวันโชคดีของดิฉันก็ได้นะ
โอ้ว่าเธอเจอเหรอ
อ่า ก็ เจอนะคะแต่ว่ามันก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้าง น่าจะใช้ไม่พอสำหรับชีวิตนี้นะ
จะบอก เธอใช้ปืนขนาดนั้นเลยเหรอ
หมายถึงว่ามันเป็นคอนแทคเลนส์รายเดือนนะคะแต่ว่าถ้าดิฉันลองใช้ เกินอายุการใช้งานของมันมันก็คง ไม่น่าแย่แล้วมั้ง
เธอไม่มีทางเลือกอะนะ
เออพวกเราเล่นมาฉันคิดว่าหน้าทางไม่ค่อยดีเดี๋ยวก็เตรียมสตาร์ทรถรอเลยเลย คิดว่า
เออก็ว่ากันแหละ
เออ
อะไรเหรอคะ
ไม่รู้อะ ไม่เล่นน่าจะไปทำธุระเดี๋ยวก็มาแต่น่าจะ
ใช่ มันเจอ เจ้าพวกนั้น พวก walker มันเจอได้กลิ่น
เตรียมขึ้นรถเลย
ต้องระวังเป็นพิเศษมันได้กลิ่นใครเนี่ย
ไม่รู้สิ
ฉันอีกแล้วมึงเนี่ย
ใช่พวกนาย
เราจะไปไหนกันต่อ
ที่ทำไมต้องเป็นฉันทุกทีเลยวะ
เมื่อกี้เธอบาดเจ็บหรือเปล่าเฮเดน
เออโดน
เธอโดนปลายมีดเนี่ย
ใช่ค่ะ
โดนมีดปาด
เฮ้ย
อ๋อผ้าพันแผลก่อน
เฮ้ยดาดฟ้าดาดฟ้าขึ้นไปเลย
ดาดฟ้า
เออ
เราจะรอดไหมวะ
รอดอยู่แล้วโถ่เอ้ยเรามีรถนะเว้ย
ฉันเตรียมปืนเลย
เอาจริงๆนะที่คุณหมอเล่ามาว่าแต่ละตัวมันลักษณะแบบไหนฉันจำไม่ได้สักตัวมันลักษณะแบบไหนบ้าง
ตัวขาว
ฉันก็ลืมแล้วเหมือนกัน
มองไม่เห็นตัวขาวมองไม่เห็น ยังไป
เออฉันจำได้เฮ้ย
ตัว ตัวขาวมองไม่เห็นตัวแดงไม่ตีตอนเราอยู่บนรถใช่ไหม
อืม มองรอบๆเลยนะ
ฉันไม่รู้อ่ะฉันจำไม่ได้
ถ้าเผื่อเราเจออะไรสักอย่างรีบถอยเลย
ฉันจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลยตอนนี้
เอาละ
ไหนมันเป็นตัวไงมันมันอยู่นี่ไหม
ว้าว
ค่อยๆนะ
แต่ฉันเจอตัวสีแดงที่นี่แหละวันนั้นน่ะ
ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นช่วงที่มันเวลามันจำศีลของมันหรือเปล่าเป็นวันของมันอะ
นายลองกวาดสายตามองรอบๆนะแล้วก็แน่ใจว่ามันไม่มีมันใช่ไหม
จำศีล
อย่าเพิ่งลงรถนะ
อืม
พูดแต่ของเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตัดสินใจลงไหม
ใช่อ่ะโอเค
ก็
แต่ไม่รู้มีคนเอาเรื่องนะ
อ่ะ อ่ะลงเถอะลงลงลง
น่าจะไม่มีแล้วล่ะ
เห็นหมอบอกว่ามันมีตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวเหมือนกระสอบปุ๋ย
เช็คของไม่มีตอน ทดสอบปุ๋ย
เออแล้วตัวนั้นน่ะ
โอ้มี
มันจะไม่โจมตีเราก่อน
มันมันวิ่งมา
เฮ้ยเฮ้ยตัวธรรมดา
อุ้ย
โอ้ฉันอีกแล้วใช่ไหม
มาข้างหลังนะคะ
มาอีกแล้วเหรอ
ไหนน่ะ
มันตามไปได้อย่างเงี้ย
เอาเอางี้เอางี้พวกพวกพวกแกลองค้นของกันก็ได้เดี๋ยวฉันฉันล่อล่อไปทางนู้นให้
ลอง อ่ะไม่เคลียร์แล้วล่ะ
เออเหยียบขามัน
อ่ะกล่องพยาบาลดูนี่มีอะไรบ้างเลยไม่กล้าขึ้นไม่คิดว่า
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ดิฉันว่าเป็นแผนที่ดีนะคะแค่คุณเล่าให้คนอื่นกลัวเขาก็ไม่มาแล้วน่ะ
เพราะอะไรฉันคิดว่าที่นี่มันปลอดภัย
เออ
เป็นไปได้
หรือจะเป็นไปได้
เออดิฉันจะเอาของที่ดิฉันขนค้นเจอให้ใครดีคะ
เอาให้ชัดเนี่ย
ไอ้ไซรัสนั่นแหละ
แต่กลิ่นตัวฉันมันน่ากินนักหรือไงวะใช่มันจะกินแต่ฉันเดี๋ยวฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ใหม่
คุณลองเอาผงซักฟอกไปอาบดูดีไหมคะ
โอ้มันจะกัดไหมล่ะ
มันจะกัดผิวไหมเนี่ย
ไม่ถึงอาจจะใช้แทนสบู่ได้นะคะ
น่าจะขาวได้เลยถ้าฉันใช้นี่ฉันอาจจะไม่ผิวสีก็ได้อาจจะผิวขาวนะ
นั่นสินะ
โอ้โหโถ
โอ้ฉันว่าแกคิดเยอะไปอะ
<laughs>
ฉันน่าจะเป็นเหมือนไมเคิลแจ็คสันที่ผิวสีกลายเป็นผิวขาว
ไมเคิลแจ็คสัน
แล้ว แล้วแกก็จะฮี่ฮี่เลยป่ะ
ช็อกกิ้งนะ
ฮิฮิ
ไม่ชอบกิ่ง
นี่แล้วฉันก็เจอไอ้ตัวเขียวตรงนี้เลยเนี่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 ยมันวิ่งใกล้กวดฉันแต่ตรงเนี้ย
ให้ตาย
แล้วหมอบอกว่าวันนี้มันไม่มานะ
น่าจำศีลแล้ว
อืมใช่น่าจะเป็นวันจำศีลของพวกมันเนี่ย พรุ่งนี้ซ่อมเขื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ซ่อมไฟ
ใช่ซ่อมไป
มีแบตเตอรี่
แล้วต้องเอา แบตเตอรี่สายไฟ
มหาศาล ไม่รู้ว่าเขาต้องการหรือเปล่านะ
แล้วก็เหล็กให้เจสี่
ได้พวกยาแก้ปวดนะคะจะแบ่งเอาไปใช้ไหมน่ะ
เธอเก็บไว้ใช้เองด้วย
อยู่แถวตรงไอ้เนี่ย
ก็ได้ ฉันมีเยอะแล้วยาแก้
อ๋อเดี๋ยว
เนี่ย
ปวด
อ๋อจะไม่เก็บไว้เผื่อไว้เหรอคะ
ไม่เป็นไร ของที่เธอต้องการใช้เนี่ยมันก็คือของเบสิก นี่ฉันจะบอกให้นะว่าอะไรคือค่าเงินมานี่
อ่ะแจ็คแจ็ค เอากัญชาไป
เอาเยี่ยมเลยเอามามา
เธอเห็นนี่ไหมซากรถอะ
อ่าฮะ
อือหือ
เก็บ ค้นหาซากรถ แล้วเธอจะได้สิ่งที่น่าจะเรียกว่า สำคัญที่สุดแหละ ถ้าเธอมีมันมากพอเธอสามารถเอาไปแลกกับใครก็ได้
เอ้ยอีธานแกอยู่ไหนนะอยู่ในค่ายเหรอ
เธอสามารถแลกสิ่งที่เธอต้องการได้หมดทุกอย่าง
น็อตตัวเมียเหรอ
ผู้
ไม่ใช่โถเอ้ยใช่หมายถึงเศษเหล็ก
อะไรนะหรือว่าใหม่เหรอ
อ๋อเศษเหล็ก
ไม่เดา
เออ
เสร็จเหล็กแล้วก็น็อตตัวผู้น็อตตัวผู้ก็มีคนต้องการ
แม้แต่ในยุคนี้น็อตตัวผู้ยังมีประโยชน์กว่าน็อตตัวเมียอีกเหรอคะ
แต่ส่วนใหญ่เศษเหล็กอะ
ใช่ มันเนี่ยน็อตตัวเมียมันส่วนมากได้แต่น็อตตัวเมียน็อตตัวผู้มันก็ได้น้อย
อ๋อคุณจะบอกว่ามันมีเยอะไปจนมันไม่มีค่าเหรอ
ก็เลยต้องการ
สิ่งไหนที่มันมีเยอะไปมันก็ไม่มีค่าอืม
ส่วนมากมัน ลดเนี่ย อันไหนมีน้อยมันก็จะมีค่า
งั้น
เช่นเดียวกับค่า
สำหรับพวกเด็กๆหมายถึงพวกวัยรุ่นแบบดิฉันสิ่งที่ทำได้ก็คือวิ่งหาเศษเหล็กเพื่อเอาไปให้ คนที่เขาต้องการเหรอ
อื่น
เออจริงๆมันก็มันจำเป็นใช้หลายอย่างอะนะเธอทีเธอต้องเอาเศษเหล็กไป
ที่เราจะ การอะไร อืม
ถลุงแล้วก็ตีแล้วก็ มีดสำคัญอะนะ
ทุกคนต้องการหมดทุกเธอมี เธอมีอาวุธป้องกันตัวหรือยัง
เหมือนผู้หญิงในค่ายที่เขาชื่อวาเลเรียเขายื่นมีดให้ดิฉันน่ะ
ไหนเอามาดูสิ
อืม
ดิฉันหยิบมันออกมาจากกระเป๋า
ฮะ
อืม
เออหมายถึงมันค่อนข้างคมนะคะสักครู่นะ อ๋อก็หยิบออกมาง่ายกว่าที่คิดอีกแฮะ เนี่ยค่ะ
เฮ้ยคิดอะไรอ่ะ
อุ้ยเอ็ม
เฮ้ย
ไนน์ เอ็ม ไนน์
เฮ้ย
มีทหารด้วยว่ะ โอ้เยี่ยมเลย
อู้ใช้ ใช้
โอ้โห
วัสดุหลายอย่างมากเลยนะ อู้
มินิดี
โอ
เขาให้เธอมาได้ไงเนี่
เป็นบ้า
้
ย
ดีเลย
เขาบอกว่าเขา
ติวเลย
ไม่ได้ใช้ทำอะไรเขาเลยเอาให้ดิฉันมาป้องกันตัวนะคะ
ใครใครชื่อวาเลเรีย
เขาอยู่กับคุณ
เรือ
มีใครรู้จักไหม
เฟดนะคะ แต่คือตอนที่เขาเอาให้ดิฉันใช่ตอนเขาเอาให้ดิฉันดิฉันยังมองไม่เห็นน่ะเลยไม่รู้ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงน่ะ
ผู้หญิงเหรอ
เฟสนี่ผู้ชายหัวสีขาวใช่ไหม
เออไอ้หมอนั่นไง
ไม่มั่นใจเลยค่ะ
เจอ
บอกให้นะถ้าเธอเจอผู้หญิงที่ชื่อวาเลเรียอีกรอบเนี่ยก็หาอะไรไปตอบแทนเขาซะ
ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันติดหนี้เขานะแต่เขาก็บอกไม่เป็นไรหรอกเอาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่า หรือว่าเขาเอาของที่ใกล้พังให้หรือเปล่า
เอ๊ะแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันใกล้พังหรือเปล่า
ก็
เธอลอง
เดี๋ยว
ดูในกระเป๋านะ
ลองยื่นมาให้หน่อย
ไม่เป็นไรให้เธอดูเองดีกว่า
มันสลักว่าแปดสิบเจ็ดนะคะ
โอเค
โอ้
อืมก็
ของใหม่อยู่นี่นะ
ดี ของใหม่เอี่ยม
แต่ก็ถือว่ามือสอง
ก็
เอ๊ะ
ก็ประมาณนั้น
ให้กันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มือหนึ่งมากกว่า
หมายความว่ายังไงคะมันเป็นของ มีค่าเหรอ
มันใช้วัสดุเยอะมากเลย
โอ้มันใช้วัสดุในการ
กัน
จะถลุงมันออกมายากมาก กว่าจะตีขึ้นมีดได้เนี่ย
โอ้ดิฉันเริ่มรู้สึกผิดแล้วดิฉันจำหน้าเขาไม่ได้นะ
เออไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกเขาให้คือเขาให้อะนะ
มีดนี้มันค่อนข้างจะใช้งานได้ดีเพราะมันคือมีดของทหาร
แล้วก็
มันเหมาะสำหรับการฆ่าพวกติดเชื้อพวกเนี้ย แต่ถ้าเป็นไปได้อะถ้าเธอยังไม่มีประสบการณ์นะฉันแนะนำให้เธอวิ่ง
อืม
ขึ้นที่สูงซะ
แล้วก็ให้ใครช่วย ใครสักคน
ใช่แล้วก็รอคนมาช่วยแต่การที่เธอวิ่งขึ้นที่สูงก็ใช่ว่าจะรอดเสมอไป เพราะ
ใช่
บาง
ว่า
บางตัวมันก็ปีนตามขึ้นมาได้ด้วย
ตัวบางตัวปีนได้
ใช่ถ้าบางตัวที่มันยังมีสติสัมปชัญญะหรือยังมีสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์อยู่อะ มันก็ยังสามารถปีน ตามเราขึ้นมาได้อยู่ดี
อืมแต่ที่ผ่านมาดิฉันก็เลี่ยงที่ที่มันมีอะไรเยอะๆอยู่แล้วนะคะดิฉันเลยคิดว่าอาวุธไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ
อ่ามีติดตัวไว้ก็ดีแล้ว เออในวอลมีอะไรหรือเปล่า
นี่คือเป็นการ
นี่ทำไมต่อไปเนี่ย
เออ
อืม
ฉันอยากบอกว่านี่ก็เป็นการใช้ชีวิตพื้นฐาน ที่เธอต้องมีฉันลืมบอกไปก็คือเรื่องค่าผ่านทางน่ะ
อ๋อค่ะ
ทุกครั้งที่เธอออกไปข้างนอกและเธอเข้ามาข้างในเนี่ย
เอาใจ
พวกถ้าเกิดเจอผู้คุมเนี่ยเขาก็จะ เธอจ่ายค่าผ่านทาง เลือกจ่ายระหว่างอาหาร อาหารกลางวันหนึ่งชุดก็คือมีน้ำกับอาหาร หรือจะเป็นทรัพยากรที่เธอหามาได้ จากนอกกำแพง
แนะนำว่าจ่ายเป็นพวกอาหารดีกว่าอย่างละหนึ่ง
คิดว่าเธอขัดสนอะไรมากกว่าขัดสนอาหารเธอก็จ่ายเป็นทรัพยากร
อ่ะ
ถ้าเธอขัดสนทรัพยากรเธอก็จ่ายเป็นอาหาร
อืมค่ะ
แต่ของสำคัญอย่างหนึ่งก็อย่า อย่าไอ้นี่นะอย่าไปให้นะอย่างเช่นพวกถ่านอะไรเงี้ยมันเป็นจำเป็นอะ
แต่เขาจะไม่ค้นตัวเราใช่ไหมอะ
เขาไม่ได้ค้นตัวเราอยู่แล้ว
ค้นไม่ได้เขาไม่มีสิทธิ์ค้น
ใช่เขาไม่มีสิทธิ์ค้นตัวเราอยู่แล้ว
เขาค้นไม่ได้
งั้นสรุปว่าถ้าเรากลับเข้ามาที่ค่ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกลับเข้ามาเพื่อเอาของมาเก็บกลับมานอนพักใช่ไหมคะ
ใช่พักผ่อน
ก็คงงั้นแหละ
แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองไปถ้าเกิดเธอเจ็บขึ้นมาแล้วเธอรู้สึกว่าเธอไม่ไหวแล้วเธอก็กลับมาที่ค่ายซะ แล้วก็มานอนพัก
มานอนที่เตียง
ตอนที่เธอจะอาการหนักกว่าถ้าเธอมาในสภาพที่อาการหนักกว่านี้เนี่ย
ที่เตียง
หมอจะคิดเธอ ตั้งยี่สิบเศษเหล็กเลยนะ
โอ้
ซึ่งต้องคนไปประมาณ ยี่สิบรอบ ซึ่งมันเยอะ
ใช่
เอ่อทุกคนครับ
หาอะไร
หึ
อะไร หาอะไร
เอ่อ
ว่าไงมีอะไรช่วยไหม
ว่า
ทุกคนว่างไหมครับ
อ่ะมีอะไรล่ะพูดมา
พอดีว่าจะชวนไปนอกเมืองหน่อยนะ
อ๋อ
ไปเดทเหรอ
ไม่ไปอ่ะ
เอ่อไปตรงสนามบินนะ ว่าจะไป
เฮ้ยฉัน จะตายเดี๋ยวไปทำอะไรอ่ะ
ฉันเหรอ
เออไปทำอะไร
สนามบินไหนอ่ะที่ชอเหรอ
สนามบินนอกเมืองนะ
นอกเมืองสนามบินไหนล่ะเนี่ยมันมีตั้งสองสามที่
หมายถึงค่ายทหาร
ค่ายทหารใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ก็บอกค่ายทหารก็จบแล้วโอ้ย
โอ้ย ไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ
ว่าจะไปสำรวจดูหน่อยนะ
นายเห็นฉันเป็นเห็นฉันเป็นอะไรเนี่ยฮะ
ฉันแค่อยากจะมาชวนดู
พวกเรา
ฉันไม่ไปฉันไม่กล้าไปไอ้ไม่เห็นเหรอมันมีวงกลมใหญ่เขียนโต้งๆว่าอันตรายขนาดนั้นนะฮะ
พี่โควาสกี้
ยังจะไปอีกนะ
หรือบางทีเขาบอกว่าอันตรายเพราะว่าเขาจะทำให้คนอื่นกลัวหรือเปล่าคะ
ยังไงผมขอยืมรถคันนั้นหน่อยนะครับ
เอาเลยเอาเลย
อ่ารถหมอ
ขอขอบคุณมากครับ
ตามสบาย
ไปเลย
เออพวกคุณสองคนขับให้หน่อยจะได้ไหม
ไม่
เหมือนที่พวกคุณ
ไป
มัน
คุยกันอะ
เอารถหมอกลับมาสามสิบสองประการด้วยนะ
ถูกแต่มันไม่เหมือนกัน
เออนั่นไงคุณคุณลองชวนอีธานไปไหม
ไว้ใจได้ครับลูกพี่
โอเค
นั่นนั่นนั่น
ขอบคุณมากครับ
เออ
อีธานอีธานอีธาน
เอออีธานอีธาน
ครับลูกพี่
แกจะไปนอกเมืองด้วยไหมเห็นเขาเขาเขาอยากไปค่ายทหารอ่ะ
เออ
เออผมแค่จะไป
ไหนๆก็ไปก็ไปดิ
พาผู้อพยพใหม่ไปดูรอบเมืองนะครับ
อ๋อ
อ่ารอบเมืองโอเค
โอ้ยพา
เขาอยู่ในป่านี่ใช่เขาอยู่ใน
เอ๊ะ
เอ่อโอเคครับ
ป่าตั้งนาน โอเค เอ้ยอ่าต่อเลย
ไม่หรอก คือเจ้าหมอนั่นนะเหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมเห็นเขาใส่ชุดเชอริฟเนี่ย
อือฮึ
นั่นแหละไม่อยากเขาเห็นว่าพวกเราทำอะไรได้บ้าง
อยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวก็ชิน มาครั้งแรกก็จะ หวาดกลัวนิดหน่อย
ใช่ว่า จักรยานจะเป็นจักรยานคันนี้เนี่ยมันจะอยู่กับเธอไปจนวันตายเลยแหละ
โอ
แล้วเธอจะต้องรักมัน
้
ต้องขูด
เนี่ยเนี่ย
ขูดใบตั๋วไอ้นี่นะ ตั๋วจักรยาน ว่าจะได้เลขอะไรเลขสาม
น่าจะทำแล้วมั้ง
นั่นน่าจะเป็นเลขเลข
ถามจริง
ห้าเก้า
เออนั่นแหละ
นี่แหละ
เออสามล้อถีบของดิฉันยังน่าจะไวกว่า แม่บ้านคันนี้อีกนะ
ใช่ฉัน เธออย่าไปหมิ่นมันนะฉันใช้มันหนีซอมฝูง zombie มานักต่อนักแล้ว
มันก็หนี zombie ได้นะ มันก็ดีกว่าวิ่งอ่ะ
แต่บางทีขึ้นเนินวิ่งก็ดีกว่านะ
เออ
ใช่ขึ้นเนินดีกว่า
จักรยานคันนี้มันห่วยตอนขึ้นเนินน่ะ
มัน มันจะขี่
แต่
อืดหน่อย
ฉันบอกเลยถ้าถ้าหนี zombie อะ
แบบนี้มันเราเป็นเนื้อไปล่อ zombie มากกว่านะคะ
ถ้าหนีพวก walker แนะนำว่าหาทางลงเนินแล้วไปให้ไกลที่สุดก่อน
แบบตรงมาเลยไม่เลี้ยว
อย่าอย่าพยายามปั่นขึ้นเนินนะ
จักรยานคันนี้ตอนลงเนินมันเร็วนะเว้ย
แบบ
โอ้เกียร์ยังไม่มีให้เลือกเลยเนี่ย
เออก็ถูก มันเป็นทางเดียวน่ะ รัฐบาลเขาก็มีให้แค่นี้แหละ ส่วน
อืม
ใหญ่อย่างอื่นเธอก็ต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง รอดูเลย
อ้าว ว่าแต่พวกคุณอายุเท่าไหร่กันบ้างคะเนี่ย อยู่มาตั้งนานยังไม่รู้ประวัติความเป็นมาของพวกคุณเลยอะ
โอ้โห
ฉันยี่สิบหก
พอๆก็นั่นแหละ
อืม
ว้า
แล้ว ฉันจะขอตัวก่อนแล้วกัน
ได้เลยค่ะ
เธออยากจะ พวกเราคงมี สอนเธอได้เท่านี้แหละ เหลือเธอก็หาประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณ
ใช่ฉันว่าฉันก็จะ
ประสบการณ์ภายนอกกำแพงเนี่ย
มากเลยนะ
ฉันก็จะเข้าเต็นท์ไปพักแล้วล่ะ
เดี๋ยวแล้วครับ
อืม
เหมือนกันเหมือนกัน
หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันอีกในอนาคตนะคะ
เอาละโชคดีทุกคน
เช่นกัน
ไว้เจอกัน
ได้เลย